จากมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่สู่ผู้ประสบภัยบ้านเอียง เหล่าผู้ทรงพลังจึงต้องรวมตัวเพื่อแก้ไขปัญหาในครั้งนี้ นี่คือจุดกำเนิดของชื่อพญาวานรผู้ไม่มีวันแพ้ ที่หลายคนอาจไม่เคยรู้เรื่องราว จะเป็นยังไงสนุกสนานน่าตื่นเต้นแค่ไหน เดี๋ยวมารับชมกันครับกับเรื่องราวของนาคสะดุ้งพระอิศวรบ้านเอียงครับ ณสวรรค์ชั้นฟ้าในฤดูใบไม้ผลิ เหล่าเทวดานางฟ้าทั้งหลายได้มารวมตัวกันที่เขาพระสุเมรุ เพื่อเฉลิมฉลองฤดูกาลด้วยการจัดงานรื่นเริงและร่วมร่ายรำกันอย่างสนุกสนาน เทพธิดาผู้ดูแลมหาสมุทรอย่างนางเมฆขลาเอง ก็ได้เดินทางมาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน แต่ทว่าในขณะที่นางเมฆขลากำลังเดินทางเหาะเหิน มากับกลีบเมฆพร้อมๆ กับโยนดวงแก้วของตนเองเล่นไปมานั่นเองแหละครับ แสงแวววับจากลูกแก้วก็ดันไปล่อตาล่อใจราโมสูรศัตรูคู่อาฆาตของเธอเข้าพอดี ทันทีที่ราโมสูรเห็นนางเมฆขลา เขาก็รีบคว้าเอาขวานเพชรของตัวเองไปไล่ล่านางเมฆขลาทันที แต่ฝ่ายนางเมฆขลาเนี่ยก็ไม่ได้เกรงกลัวนะครับ ยิ้มเยาะและก็เหาะหลบหนีไปมาให้ราโมสูรไล่ล่าเรื่อยๆ อย่างสนุกสนาน จนกระทั่งไปถึงสถานที่จัดงานรื่นเริงเหล่านางฟ้าเทวดาที่มาชุมนุมกันอยู่แถวนั้น ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้เก่งกาจเหมือนกับนางเมฆขลานะครับ พวกเทวดานางฟ้าเหล่านั้นจึงพากันหวาดกลัวราโมสูรอย่างมาก พากันขวัญผวารีบหนีกลับสู่วิมานของตนเองกันหมด ซึ่งในระหว่างที่ราโมสูรกำลังไล่ล่านางเมฆขลาไปมาอยู่นั่นเองแหละครับ ก็ได้มีเทวดาผู้หนึ่งชื่อว่าอรชุน ที่ก็กำลังเหาะมาร่วมงานรื่นเริงด้วยความตื่นเต้น แต่ราโมสูรเนี่ยแหละครับ ก็ดันเหาะข้ามหน้าข้ามตามากวนใจของเขา แล้วมันก็ทำให้อรชุนโกรธมากที่โดนอสูรมาขัดใจ และก็สร้างความวุ่นวายบนสวรรค์ อรชุนจึงจัดการไปตัดหน้าราโมสูรทำให้นางเมฆขลาเหาะหนีหายเข้าไปในกลีบเมฆจนราโมสูรตามไม่เจอ การขัดขวางของอรชุนครั้งนี้แหละครับ สร้างไฟโกรธแค้นให้กับราโมสูรอยู่ไม่น้อย จนสุดท้ายก็เกิดการต่อสู้ระหว่างอสูรและเทพบุตรขึ้นอย่างดุเดือด สะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วทั้งสวรรค์ แม้อรชุนเนี่ยนะครับจะจับหัวราโมสูรไว้ได้ และก็หวังว่าจะใช้พระขรรค์ของเขาฟันคอให้ตาย แต่ราโมสูรนั้นก็เก่งมากๆ สามารถหลบหลีกและกระโจนขึ้นไปเหยียบบ่าของเทวดาได้สำเร็จ แต่อรชุนก็ยังไม่ยอมครับ พยายามพลิกตัวขึ้นไปเหยียบบ่าของราโมสูรบ้าง แต่ทว่าอรชุนเนี่ยดันพลาดท่าครับทุกคน ถูกพระอสูรจับขาทั้งสองข้างและก็ฟาดร่างของเขาใส่กับเขาพระสุเมรุอย่างแรงจนตายคาที ความรุนแรงของการฟาดครั้งนี้แหละครับทำให้แผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั้งสามโลก แล้วก็ทำให้เขาพระสุเมรุทรุดเอียงไปในทันที หลังจากที่ราโมสูรจัดการอรชุนได้แล้ว เขาก็รีบเหาะหนีไปโดยที่ไม่ได้สนใจสิ่งที่ตนเองทำเอาไว้ ความลำบากจึงตกไปอยู่ที่พระอิศวรมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ เพราะต้องมาปวดหัวกับเขาพระสุเมรุที่เอ็นเอียงจนอยู่ไม่ได้ พระอิศวรเนี่ยนะครับจึงเรียกเหล่าเทวดา คนธรรพ์ นาครุฑรวมถึงพญากากาศหรือพาลี และก็สุครีบสองพญาวานรจากเมืองขีดขิน ให้มาช่วยกันแก้ปัญหาในครั้งนี้ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะครับก็เดินทางมาเข้าเฝ้าพระอิศวรอย่างพร้อมเพรียง และก็เริ่มการประชุมปรึกษาหารือกันว่า จะให้เหล่านาคเนี่ยมาพันรอบเขาพระสุเมรุเอาไว้ และก็ให้คนอื่นๆ ช่วยกันฉุดดึงให้เขาพระสุเมรุตั้งตรงดังเดิม และเมื่อถึงฤกษ์งามยามดีแล้ว พระอินทร์ก็เป่าสังส่งเสียงก้องกังวานไปเป็นสัญญาณในการเริ่มงาน เหล่าเทวดา คนธรรพ์ครุฑพร้อมด้วยพญากากาศและสุครีบ ต่างก็ช่วยกันฉุดกระชากลำตัวของพญานาค เพื่อดึงให้เขาพระสุเมรุกลับมาตั้งตรงขึ้นให้ได้ แต่แม้ว่าพวกเขาจะออกแรงกันจนเต็มที่แล้วก็ตามนะครับ มันกลับไม่มีทีท่าเลยว่าเขาพระสุเมรุจะกลับมาตั้งตรงได้ แต่ละคนเนี่ยก็เริ่มเหนื่อยล้ากันอย่างมาก หมดกำลังกายและกำลังใจลงไปทุกๆที ตอนนั้นเองแหละครับ สุครีบบุตรแห่งพระอาทิตย์ก็เกิดความคิดอันแสนฉลาดขึ้นมา สุครีบสั่งการให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันดึงหางพญานาคอย่างเต็มกำลังอีกครั้ง ส่วนตัวเองก็ไปรออยู่ที่ตรงสะดือของพญานาค เมื่อทุกคนออกแรงดึงจนลำตัวของพญานาคตึงจนถึงที่สุดแล้ว สุครีบก็จัดการแหย่นิ้วจี้ตรงกลางสะดือของพญานาคทำ
พญานาคสะดุ้งโหยงขดตัวอย่างรวดเร็วพระจักรจี้ทำให้เกิดพลังมหาศาลจนสามารถฉุดดึงเอาเขาพระสุเมรุให้ขยับได้ ตอนนั้นเองล่ะครับพญากากาศก็ช่วยน้องชาย โดยการขยายร่างให้ใหญ่โตแล้วก็เอาบ่าไปยันเขาพระสุเมรุ จนกลับมาตั้งตรงได้สำเร็จ ทุกคนเนี่ยต่างก็ดีใจมากๆเลยนะครับส่งเสียงโห่ร้องปรบมือให้กับพระยากากาศและสุครีบกันอย่างล้นหลาม หลังจากเสร็จงานกันแล้วทุกคนก็พากันไปกราบลาพระอิศวรแล้วก็แยกย้ายกลับวิมานของตนเองไป ฝ่ายพระอิศวรเองเนี่ยก็ดีใจมากเลยนะครับ กล่าวว่าจะให้รางวัลแก่วานรสองพี่น้องอย่างงาม โดยให้พญากากาศเป็นตัวแทนในการรับรางวัลสองพี่น้องวานรได้ฟังแบบนั้นก็ดีใจสุดๆ เร่งพากันเดินทางกลับนครขีดขินด้วยความร่าเริง เมื่อไปถึงพญากากาศก็รีบอาบน้ำอาบท่าจนร่างกายสะอาดเอี่ยมอ่อง แต่งองค์ทรงเครื่องแล้วก็รีบกลับไปยังเขาพระสุเมรุ เพื่อรับรางวัลของตนเองและน้องชายทันที เมื่อไปถึงเนี่ยนะครับ พระอิศวรก็จัดการให้รางวัล โดยการตั้งชื่อให้กับพญากากาศใหม่ว่า พาลีทีราช หรือพระยาพาลี พร้อมกับประธานตรีเพชรให้เป็นอาวุธคู่ใจ แล้วก็ยังให้พรกับพาลีอีกนะครับว่า คราใดก็ตามที่พาลีออกรบ ก็ขอให้พละกำลังศัตรูคู่ต่อสู้ ลดลงกึ่งหนึ่ง แล้วกลับมาเพิ่มเป็นพละกำลังให้กับพาลีแทน ส่วนรางวัลของสุครีพนั้นพระอิศวรก็ได้มอบภรรยาให้กับเขา โดยใส่นางดาราเอาไว้ในพระอบแก้ว แล้วก็จัดการมอบให้กับพาลีเพื่อให้เขาได้นำไปมอบให้กับน้องชายอีกทีหนึ่ง พระนารายณ์ที่นั่งอยู่ข้างๆตอนนั้น เขาก็ไม่เห็นด้วยนะครับที่จะฝากพระอบใส่สาวงามไว้กับพาลี เพราะมันเหมือนเอาปลาย่างฝากไว้กับแมว เหมือนเอาผึ้งไว้ใกล้กับดอกไม้อันหอมหวาน ผึ้งย่อมจะอดใจไม่ได้ที่จะดอมดมดอกไม้งามแน่ๆ พาลีที่ได้ยินดังนั้นเนี่ยก็โต้เถียงขึ้นมาทันทีนะครับ พร้อมกับให้คำมั่นต่อพระนารายณ์ว่า หากเขาแอบเอานางดาราไปเป็นชายาของตนเอง และก็ทำให้นางดาราไม่ได้ครองคู่อยู่กับสุครีพแล้วล่ะก็ ขอให้ศรของพระนารายณ์เนี่ยฆ่าเขาให้ตายได้เลย เมื่อพระอิศวรและพระนารายณ์ได้ยินคำสัตย์สาบานก็สบายใจขึ้นทั้งคู่ จึงตกลงฝากพระอบให้กับพาลี ได้นำกลับไปให้สุครีพแต่โดยดี แต่ทว่าหลังจากที่พาลีกราบลาสองมหาเทพมาแล้ว เขาก็หอบกลับไปที่นครขีดขิน แต่กลับไม่ได้ทำตามคำสัตย์นะครับทุกคนไม่ได้เอาพระอบไปให้กับน้องชาย แต่ดันเอาพระอบที่มีสาวงามเข้าไปในห้องของตัวเอง แล้วก็เปิดพระอบแก้วนั้นออกบนเตียงของตนเอง ปรากฏร่างของนางดาราอันสวยสดงดงามขึ้นมา แน่นอนครับว่า พาลีเนี่ยตกหลุมรักนางดาราในทันทีที่ได้เห็น เขาหลงนางสวรรค์ที่ออกมาจากพระอบจนโงหัวไม่ขึ้น หน้ามืดตามัว หลงลืมน้องชายสุครีพและทำสัตว์ไปจนหมดสิ้น ฝ่ายนางดาราที่รู้เป็นอย่างดีว่า พาลีนั้นไม่ใช่ชายที่ตนเองจะได้เป็นสามี เธอก็พยายามเตือนสติพาลีนะครับว่าให้นึกถึงคำสัตย์สาบานของตนเอง แต่พาลีเนี่ยกลับไม่ฟังคำพูดของเธอเลยแม้แต่น้อย คิดว่าตนเองเนี่ยก็สมควรที่จะได้รับสาวงามเป็นรางวัลด้วยเหมือนกัน ก่อนจะเข้าไปเกี้ยวพาราสีนางดาราอย่างหวานชื่น ฝ่ายนางดาราที่ตกเป็นเมียของพาลีแล้ว ก็หลงลืมสุครีพ ลืมตัวลืมอาย ลืมคำบัญชาของพระอิศวร แล้วก็หลงรักพาลี ชายคนแรกที่ตนเองได้พบเห็นไปในที่สุดครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือที่มาที่ไปของชื่อพญาพาลี และเรื่องราวเหตุการณ์ของพระอิศวรบ้านเอียง ที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับ